สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้พามาดูลำโพงครับ สั่งลำโพงมาแล้วก็ลำโพงมันก็ รู้สึกว่าจะเบียดเบียดครับ จะมีเสียงครับ ได้เอาไปต่อแล้วก็ใช้ไม่ได้ครับ รู้สึกว่า มันจะเบียดวอยมันจะเบียดกับกับเหล็กกับแม่เหล็กนะครับ นะครับ การแก้ไขเราก็จะ ใช้นี่ครับ แผ่นพลาสติก เดี๋ยวตัดแล้วก็จะมาเสียบ นี่ได้แกะ แกะแล้วครับนี่ แกะ นี่ครับ รู้สึกว่ามันจะเบียดกับเหล็ก แกนเหล็กขอบเหล็กข้างในนะครับ ครับเพื่อนๆครับ หลังจากที่เอาตัดพลาสติกมายัดเนาะครับเนาะนี่ครับ รู้สึกว่ามันจะเบียดเบียดฝั่งนี้เยอะครับ ก็เลยเอายัดไว้แล้วก็ ประมาณ ยี่สิบ นาทีเนาะครับเนาะเอาออกมาเทสดูครับ มาฟังเสียงดูครับเพื่อนๆครับ จากที่ฟังไม่ได้เลยนะครับ ดังแคกแคกแคกเนาะ นี่ครับ ก็กลับมาฟังได้ครับ ครับผมลองไป แก้ไขกันดูครับเพื่อนครับ ขอบคุณครับ